สวัสดีครับ Sakana San นะครับ วันนี้ก็เป็นตู้ดัดตอนที่3นะครับ วันนี้จะมาทำอะไรนะครับ ก็ จะมารื้อครับ ไม่ได้รื้อตู้ ไม่ได้รื้อดินหรือว่าอะไรนะ ไม่ได้ว่าดินมันไม่ดีหรือว่าอะไรนะครับ หรือว่ามีปัญหาอะไรกับตู้นะ แต่แค่รู้สึกว่า layout นะครับ มันซ้ำซากจำเจกับ ตู้ที่จัดคราวที่แล้วมากไป เลยแบบ อยาก เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อยากให้มันดูแล้วแตกต่างกันหน่อยนะครับ ก็เลยจะ รื้อย้ายตำแหน่งต้นไม้บางชนิดนะครับ ไม่ได้ว่าจะรื้อทั้งตู้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเริ่มกันเลยนะฮะ มันก็ยังไม่กี่วันไง ต้นไม้มันก็รากยังไม่ได้อย่างลึกอะไรเท่าไหร่นะ แล้วก็ ดึงขึ้นมาได้เลยนะครับ ถามว่ากลัวตะไคร่ไหม บอกเลยว่าไม่กลัวนะครับ ถ้ากลัวคงไม่รื้อครับ ง่ายๆ <laughs> ถ้ากลัวคงไม่ทำอะครับ เดี๋ยวลองเอาหลักๆก่อนนะครับ ที่จะย้ายนะครับ มันรู้สึกมันจำเจไงว่า เอ้ย ขอนคราวที่แล้วก็วางมุมเนี้ยทั้งสองอันเนี้ย อะไรเราจะวางอีกแล้วเหรอ มานั่งดูรูปเก่า เอ้ย ไม่ไหวว่ะ เปลี่ยน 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 เปลี่ยนบ้าง เปลี่ยนบ้าง หุยดูสิ เฮ้ยยอดมันแดงแล้วอะ โพลีโกนัมอะ เนี่ยยอดมันแดงแล้วเนี่ย มาปักไม่กี่วันเองนะเนี่ย โอ้โห แล้วก็จะย้ายขอนอันนี้นะครับ เราจะทำมุมนี้ก่อน ย้ายขอนมาวางอย่างนี้เลย ตรงๆ เอาเฟิร์นหลุดด้วย เดี๋ยวต้องหากาวมาแปะ แล้วเราก็ จะย้ายลัดวิเจียตัวนี้นะครับลัดวิเจียที่ ลัดวิเจียอะไรวะจำชื่อไม่ได้อะ เดี๋ยวเราจะปลูกมันมุม เหมือนเดิม ที่รื้อนี่นะครับเพราะรู้สึกว่าไม้บางต้นมัน โดนบังอ่ะมันไม่สวย มันไม่ได้โชว์อ่ะขอนมันบังไป ก็เลย ดีแล้วล่ะที่รื้อเพราะว่าเราจะได้เจอสลายข้าวเหนียว เป้งๆเลยเนี่ย เต็มๆเลย อุ้ยถ้าเราไม่รื้อนะ โผล่มาอีกทีเต็มตู้แน่เลยอ่ะ อุ้ยโชคดี โชคดีที่ตัดสินใจรื้อ อ่ะต้นไม้หัก ไม้ข้อหักไม่เป็นไรนะครับไม้ข้อหักเราก็ไปปักต่อนะครับ อย่าไปคิดมากครับเรื่องปกติ ไม้ข้อหักเราก็ไปปัก เดี๋ยวมันก็ขึ้นนะครับไม้ข้ออย่าไปคิดมาก บางคนอาจจะเพิ่งมา เลี้ยงนะครับอาจจะตกใจนะครับเวลาทำไม้ข้อหัก ก็ไม่ต้องไปตกใจนะครับก็ปักไปเลยนะครับ นี่ขนาดดูดีแล้วนะยังมีข้าวเหนียวหลุดมาอีกแล้ว จะบ่นเรื่องสาหร่ายข้าวเหนียวเยอะหน่อยนะครับเพราะว่าสาหร่ายข้าวเหนียว มันเป็นอะไรที่ บัดซบชีวิตที่สุดแล้ว ตะไคร่ยังฆ่าได้นะครับแต่ข้าวเหนียวนี่ ไม่มีอะไรข้ามได้นะนอกจากเรารื้อตู้ทิ้ง แล้วพอไม้อย่างเงี้ย ต้องมานั่งดูว่ามันมีติดไหมถ้า มันเยอะจนมันพันไปเละเทะอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็ทิ้งหมดเลยนะ ทิ้ง คือการไม่มีข้าวเหนียวนะครับเป็นลาภอันประเสริฐ อันนี้ก็โรทาร่า พิงค์ป่าวะ ไม่แน่ใจนะ ผมก็ไม่แน่ใจแล้วว่าวันพิงค์หรือว่าวันวยานา โรทาร่านี่ก็ปลูกแล้วก็ระวังนะครับระวังจะจำไม่ได้นะว่าเป็นอะไรอะไรเป็นอะไรนะฮะ อันนี้ก็โปตาโมกิตอนนะครับไม้บ้านเราสวยสวย ก็เอามันมาตัดเลี่ยนนะครับ เลี่ยนแดงนะครับ ตรงมุมนั้นก็มีแต่ไม้แดงๆนะครับ ก็เอาเขียวๆอ่อนๆนี้ไปตัดนะครับ โปตาโมกีตอนมันก็ดีอย่างนะครับ มันเป็นต้นที่ สังเคราะห์แสงง่ายนะครับ คือสังเคราะห์แสงง่ายเราก็เห็นฟองอากาศเยอะดีนะครับ แต่ว่าถ้ามันติดแล้วนะครับ มันโตไวก็ บางคนอาจจะรำคาญขี้เกียจตัด อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละท่านนะครับ ถ้าชอบก็ปลูก ถ้ารู้สึกว่ามันโตเยอะเกินก็ ไม่เป็นไร ก็ไม่ต้องปลูกนะครับ เราก็จะเลื่อนขาไก่ ไก่ด่างเข้าป่า ชีส คลิปพาว่าถ้ามันเป็นกออย่างนี้นะ ไม่ต้องใช้ฟอร์เซปเลย เอามือจับกดไปเลยนะครับ จะได้ไม่ต้อง บางทีฟอร์เซปแล้วมันเข้าไปติดนะ นี่บัวทับโจดบัวแดงกระต่ายแดงนะครับ ยังคิดไม่ออกเลยว่าจะเอาไม้หน้าเป็นต้นอะไรนะ เดี๋ยวกำลังคิดอยู่นะ อาจจะหญ้างูเห่าบราซิเลียนก็ได้นะครับ มีดาวน้อยนะครับ ผ่อนไม่นาน บางตัวเราก็เอาไม้เนื้อเยื่อมานะ ไม้เนื้อเยื่อมันก็ ไม่เห็นจะเป็นไรเลย ทำไมคนกลัวการปลูกไม้เนื้อเยื่อกันจังเลยอะเท่าที่แบบมาถามนะครับ ไม้เนื้อเยื่อถ้าเลือกเจ้าดีๆก็ ง่ายเลยนะครับ ง่ายกว่าปลูก ไม้ไอ้นี่อีก ไม้ธรรมดาอีกนะ มันอยู่ที่เลือกเจ้าที่มีคุณภาพอะครับ ถ้าคุณภาพดีก็ง่ายๆนะฮะ ไม่ได้ยากอะไร โพลีโกนัมมันแตกรากแล้วนะเนี่ย ไม่กี่วันเองนะ จากที่เราถ่ายคลิปแรกนะครับ ไม้บางชนิดก็ออกรากออก แตกใบใหม่กันแล้วนะ เร็วนะ เร็ว รู้สึกชอบดินอันนี้แล้วล่ะ เพราะว่า ปักง่ายดีจังเลยอ่ะ เดี๋ยวเราจะมาปรับด้านขวากันแล้วนะครับ ด้านซ้ายเราปักปรับไปแล้ว ไม่ใช่ปัก ปรับ นิโคโลลาต้านะครับ แดงโหด เถือก แดงเลือดสาด มันจะแดงไปไหนวะเนี่ย แดงโคตรโคตรเลย แอมโมเนียก็ แดงโหดอีกชนิดนะครับ นี่โรทาร่าเขียวนะครับ โรทาร่าเขียวอ่ะ มันแยกกับลีโอ มันยังแยกง่ายนะ เพราะว่าลีโอเวลาแสงจัดๆมันใบออกส้มๆไง แต่โรทาร่าเขียวมันก็เขียวของมันไป แต่ไอ้พวกโรทาร่าแบบ อะไรนะ วายานาดหรือว่าอะไรพวกเนี้ย พิงค์ หรือไอ้โรทันดิโฟเลีย โรทาร่าธรรมดาอะไรเงี้ย บางทีมันแยกยากนะ เพราะว่ามันสี มันคล้ายๆกันนะ แยกยาก แล้วก็ วางอย่างนี้เลย ขุ่นนิดนึงนะ ไม่ได้ขุ่นเพราะดินเขานะ ขุ่นเพราะเราซนเนี่ยแหละ หรือ อีกแล้ว <laughs> หรือจริง หรือจริง มันเบื่อไง มันก็เลย มันเห็นแบบ เห็นดำๆ เห็นเดิมๆ ซ้ำๆซากๆไง ตู้ เปลี่ยนแนววางขอนบ้างดีกว่า อันนี้ไว้มุมเหมือนเดิมนะครับ แต่มันหลุดเมื่อกี้ อะควาต้านะครับ อะควาต้าอยู่ดีกินดีนะ ก็แสดงว่าดิน ไม่มีของเสียนะครับ ก็แสดงว่าดินเขาใช้ได้อยู่ โควต้ายังอยู่ดีกินดี โอเค อันนี้ของรักของข้านะครับ ปลูกหน้าๆหน่อยก็ได้ ของรักของข้าเดี๋ยวมันหายอีก โรทาร่ามาคันด้าเขียวแนโรลีฟนะครับ ต้องบอกว่าของรักของข้า ชอบ ฮีเซียโกลเด้น อยู่ตรงนั้นมันจะใหญ่ไปไหม ไว้แถวนี้ก็ได้นะ รู้สึกว่าเวลามันโตแล้วมาฮือมาเหลือเกิน เป็นไม้ที่สวยแล้วก็ใหญ่ใหญ่มากเลยอ่ะ อัมโมเนีย อย่างนี้นะฮะ คือค่อยดูแล้วแบบ มีสเปซหน่อยนะ ไม่งั้นตอนแรกนี่แบบ ไม่มีสเปซเลยอ่ะ ตู้ อันนี้น่าจะไม่ใช่เอสเปรันซ่านะ ถามเพื่อนไปแล้ว น่าจะอย่างอื่นนะ แซทเทิลเปล่าเราไม่แน่ใจ คือบางทีเราสะสมต้นไม้นะครับ เราก็ จะพูดไงดีอะ เราก็จำไม่ได้นะว่าเราซื้ออะไรมานะ พอมันผ่านมาหลายๆปีอะ แล้วมันแบบ บัวไม่เอาดีกว่าตรงนี้ ย้ายที่ดีกว่า มันก็จำไม่ได้ว่าปลูกอะไรไว้ พัวต้ายังเหลือนะ โรทาร่าเขียวธรรมดานะครับ อันนี้ โรทาร่าเขียวนี่เป็นไม้ไม่ได้แพงนะ ไม้ราคาไม่แพง แต่บางทีก็ นึกจะไม่มีของก็ไม่มีของนะครับ ก็ถ้า อยากใช้งานหรือว่าอะไรเงี้ยบางทีก็ต้องปลูกเก็บไว้บ้างนะ บางทีมันนึกจะไม่มีมันก็ไม่มี อย่างเวลาเราจะไปประกวดอะไรเงี้ยบางทีต้องเก็บต้นไม้ไว้เลย เพราะว่าบทจะหายก็หายไปเลย เดี๋ยวเราย้ายมาคันด้าขึ้นมาข้างหน้าอีกนิดนึงแล้วกัน เพราะว่า จะได้มีที่ให้ไม้ข้างหลังนะ จะได้มีที่ให้โคโลราต้าเขา โคโลราต้านี่มันใหญ่ ใหญ่ครับซอย เดี๋ยวเราจะเอาเหอหลาเวียดนามมาปักด้วยนะครับ จะได้ครบองค์แต่ทีนี้ ที่บ้านหมด <laughs> ต้องไปตัดจากตู้ลูกค้ามานะครับ ที่ไปดูแลให้ แต่ช่วงนี้ยังไม่ได้ขอเข้าไปทำนะครับ เพราะว่าเห็นโควิดนะครับ สถานการณ์โควิด ก็เดี๋ยวสักเดือนหน้านะครับ แล้วเดี๋ยวจะเข้าไปทำแล้วเดี๋ยวจะตัด เหอหลามาปักนะครับ มันโรทาร่าเวียดนามมันโรทาร่าแดงเวียดนามนะ มันอ่านว่าเหอหลานะ ไม่ได้อ่านว่า HRA นะครับ มันเป็นภาษาเวียดนามนะครับ อ่านว่าเหอหลานะครับ ไม่ได้อ่านว่า HRA นะครับ อันนี้ต้องเรียนให้ทราบกัน เป็นไงบ้างครับ ดูแปลกตาไปหน่อยแล้วเนาะ ไม่งั้นมันจะดูแล้วแบบ ซ้ำๆซากๆเนาะ ก็เลยจัดแบบนี้เลยดีกว่า แต่เราจะต้องคอยเล็มเฟิร์นนะ ไม่ให้เฟิร์นมันใหญ่มากเกินไป เพราะถ้าเฟิร์นมันใหญ่มากก็จะบังพวก ไม้ข้อที่เราไปปักข้างๆนะครับ อันนี้ผมก็แปะจุ๊บไปแล้วเนาะ คลิปก่อนยังไม่มีจุ๊บ ก็น้ำขุ่นนิดนึงนะครับ ไม่ได้ขุ่นเยอะนะครับ ดินนี้มันก็รื้อได้นะ ต้องบททดสอบเอาให้สุดนะครับ ถือว่าคุณภาพใช้ได้เลยนะ ไม่แตกนะ เราเล่นกันซะเละเทะขนาดเมื่อกี้นะ ดึงดึงดึงถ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 ึงกันขึ้นมานะ ก็ยัง ใช้ได้ ไม่ถึงกับเละ ก็ตักเศษพวกใบไม้ทิ้งไปนะครับ ก็เดี๋ยวสักพักมันก็คงใสอ่ะ คุณภาพใช้ได้เลย ต้นไม้ก็ออกรากแล้วนะครับ บางต้นนะ อย่างโพลีโกนัมอะไรอย่างเงี้ยออกรากแล้ว ตู้นี้เดี๋ยวจะมีปลามาลงสัก เอาสักสัปดาห์ที่2ที่3แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่กุ้งใส่ปลานะฮะ แต่ว่ากุ้ง น้ำ RO เดี๋ยวผมต้องวัดค่าก่อนนะว่าตอนนี้อยู่ประมาณ 83 นะครับ ppm นะครับ TDS ถ้าเลี้ยงกุ้งสีอ่ะมันจะไม่ค่อยโอเค กุ้งสีมันจะต้องค่า TDS ที่สูงกว่านี้นะครับ อาจจะปรับให้อยู่ประมาณ 150 อะไรเงี้ย เดี๋ยวลองตอนที่ใส่ปุ๋ยดูแล้วเนี่ย ค่า TDS มันเปลี่ยนแปลงแค่ไหนอะไรไงนะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยๆปรับ แต่ถ้าเราเลี้ยงต่ำไปเงี้ย กุ้งสีอยู่ไม่ได้นะฮะ เฮ้ย ลืมเผื่อที่ปักโทนีน่าเลย เดี๋ยวค่อยมาปัก เดี๋ยวค่อยๆเลื่อนคลิปมาปักแล้วกัน เลื่อนเลยดีกว่า เดี๋ยวจำไม่ได้ เดี๋ยวลืม พอมันเป็นกอนะครับ มันจะใช้ forceps ยากกว่าใช้มือนะ เพราะมันจะเข้าไปติด อะไรเงี้ยต้องระวังนิดนึงนะ ถ้ายังใช้ไม่ถนัดอะไรเงี้ยครับ แนะนำว่าถ้าเป็นกอใหญ่ๆเงี้ย เอามือจิ้มไปเลยก็ได้ ตอนนี้มันหยิบติดมือมาแล้ว ก็โอเคแหละ เดี๋ยวเหลือเผื่อที่ไว้ปลูกโทนีน่านะครับ แล้วก็พวกสาหร่ายขนนกญี่ปุ่นนะครับ จริงๆมันไม่ใช่ของญี่ปุ่นนะ ไอสาหร่ายนั่นน่ะ สาหร่ายมาโตคอโซ่มันของอเมซอนนะ จอกก็เหมือนกันนะ มันไม่ใช่จอกญี่ปุ่น มันเป็นจอกอเมซอน แต่คือทุกอย่างที่ไปซื้อมาจากญี่ปุ่นน่ะ มันก็เหมือนเตาญี่ปุ่นน่ะ คนถ้าไปเอามาจากญี่ปุ่นตอนแรกคนก็เข้าใจผิดนึกว่าเป็นของญี่ปุ่นทั้งหมดเลยนะครับ แต่จริงๆก็คือของที่นำเข้ามาจากที่อื่นนะฮะ ไม่ได้เป็นของญี่ปุ่นจริงๆนะครับ ก็วันนี้ก็เป็นไงบ้างครับ ก็รื้อแล้วก็จัดเสร็จทันทีเลยนะ เป็นไงบ้างเอ่ย แล้วเดี๋ยวเรา มาอัปเดตกันตอนหน้านะครับ ก็เดี๋ยวอาจจะซื้อพวก ตอนแรกว่าจะพันพวกไม้ ไอ้พวกไม้เกาะหินนะพวกบูเซฟพวกอนูเบียแคะอะไรมาวางเพิ่มนะ แต่พอดีเห็น นั่งคิดนอนคิดหลายวันแล้วว่าเฮ้ย รื้อจัดใหม่ดีกว่ามันซ้ำแบบเดิมนะ ก็เดี๋ยวเราค่อยมาพันกันแล้วเดี๋ยวเราค่อยเอามาวางนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไปซื้อพวกไม้แปลกๆมาปักเพิ่มนะครับ เพราะว่าเราจะสะสมต้นไม้เนาะ นะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ